กินแหลกอาหารตอนเช้ากันค่ะ
โอ
นี่
้
หมูปิ้ง
แล้วก็ดึงดึงดึง
ยี่สิบบาทนี่
โอ้ หาแม่ค้าด้วย <laughs>
ดีจ้าอุ้ยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะลมเย็นหนาวมากมันคือตอนเจ็ดโมงเช้าเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปกินแหลกอาหารตอนเช้ากันค่ะ
โอ้ โอ
นี่
้
โดยที่วันนี้นะคะเราก็มี challenge สำหรับการกินแหลกของเราด้วยเหมือนกัน challenge ของเรานะคะก็คืองบในการซื้ออาหารแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องไม่เกินราคายี่สิบบาทค่ะทุกคน
โอ้ยี่สิบบาทเองเหรอ
ใช่ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตลาดแถวบ้านนะคะเพราะว่าแถวนี้มีอาหารตอนเช้าให้กินเยอะแยะเลย
ใช่
ไปค่ะ
ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรกันบ้าง
หมูปิ้งอย่างแรกเขาขอเลย
โอ้โห
เขาหิวมากไปเร็วหมูปิ้ง
เฮ้ยได้แล้วหมูปิ้ง
สามไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งอย่างนี้เลย้
โอ ย
ยี่สิบบาทนะคะทุกคนฟันย่างหมูหอมแบบหอมไปถึงบ้านเขาเลยอะ
จริงดิ
ล้อเล่นข้างๆมันมีร้านในนี้ด้วยปาท่องโก๋คือเราอะกินประจำทุกเช้าเลยเว้ย
อ๋อแอบมากินก่อนแล้ว
อืมเมื่อกี้เราสั่งปาท่องโก๋ไปนะคะทุกคนตัวละสองบาทเท่านั้นเนาะปาท่องโก๋เราได้ทั้งหมดสิบตัวเลยนะคือเขามีของกินแบบเยอะมากเลยนะซันจะกินให้ครบทุกร้านเลยแต่ต้องในราคายี่สิบบาท
น้ำเต้าหู้เราปั๊บปั๊บโอ้ยอาหารเช้าแต่เช้า
น้ำส้มยี่สิบบาท
เอาป่ะเอาป่ะ
แบงค์นี้จะเป็นของคุณน้านะคะทุกคน
<laughs>
ตอนนี้นะคะทุกคนเราต้องหลบมาจากตรงนั้นนะคะต้องแยกออกมากินข้างนอกนะทุกคนตลาดอยู่ตรงนู้นเราอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่มีใครนะคะ
ไหนได้อะไรมาบ้าง
อันนี้คือหมูปิ้ง
สมราคาแหละ
<laughs> อืมเขาขอจกข้าวเหนียวก่อนเลยเขาล้างมือแล้วนะ
ใช่ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนกินทุกอย่างนั้นทุกคน
<laughs> ขมแอลกอฮอล์ <laughs>
<laughs>
อืมอร่อยจังข้าวเหนียวไปก่อนนี่ <laughs> อันนี้พี่ตังทำให้
อะไรอีกอ่ะนั้นน่ะ แล้วก็ดึงดึงดึง
เอ้ยคือไม่เห็นนานมากแล้วนะคะแบบนี้อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ใส่วุ้นนะคะทุกคนราคาเท่าไหร่อ่ะ
ถุง ถุงละสิบบาท
เราซื้อมาสองถุงนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นอืมร้อน
ใช่ มากินคู่กับปลาต้องโกะไงน้องซันไหนไหนไหนปลาต้องโกะ
น่ารักดีอ่ะอันนี้เป็นปาท่องโก๋นะคะมีซาลาเปาด้วยใช่ไหม
ฮะ ใช่ใช่
ซาลาเปานะคะทุกคน
โอ้ย
แต่เขาชอบกินปาท่องโก๋
เฮ้ยแต่เขาชอบกินซาลาเปานะ
อู้ร้านนี้ปาท่องโก๋อร่อยมากทุกคน
เออ
กินประจำเลยนะคะนอกจากจะมีน้ำปาท่องโก๋แล้วนะเรายังมีเป็นน้ำส้มด้วยนะคะ
โอ้ยดูน้ำส้มเลยครับ
ใส่ขวดเป็นส้มน่ารักน่ารักด้วย เฮ้ย
เป็นไง
มันไม่ใช่ส้มปลอม
มันคือส้ม
ส้มแบบอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> โอ้นึกว่าจะมีมุกปาปาน้องซันเราไปหาอย่างอื่นกินต่อดีกว่า
จะ อืม
เฮ้ยยังมีอีกหลายร้านบอกเลยวันนี้
เดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำเปล่าก่อนได้ไหม
ได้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  เมื่อกี้ครับเหมือนว่าน้องซันจะได้อะไรเลยบอกให้พี่ตังถ่าย ไหนไหนไม่ได้อะไรมา
นี่เมื่อกี้ไปซื้อน้ำมาค่ะทุกคน เราเจออันนี้ เดี๋ยวเราไปหลบก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่ค่ะทุกคน เราเจอไอติมโมจิวานิลาของเนสเล่ด้วย นี่ คือมีช่วงหนึ่งอ่ะน้องเขาหายไปนานมากทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปเจอก็เลยซื้อมาเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เกินงบของเรานะ งบของเราคือ ยี่สิบ บาทใช่ไหม
ใช่
น้องคนนี้ก็คือ ยี่สิบ บาทด้วยนะคะ นี่ไงทุกคน
ไหนไหน
นี่ค่ะทุกคน เป็นการกลับมาของไอติมโมจิลูกใหญ่ นี่ขนาดจัมโบ้เลยนะคะ อร่อยเต็มๆคำ แต่ราคา ยี่สิบ บาทเท่าเดิม โมจิต้องของเนสเล่เท่านั้น เมื่อกี้เขาขอช้อนไม้มาด้วยนะ จะได้กินง่ายขึ้น นี่ไงทุกคน พอเขาเขียนไว้ว่าขอช้อนไม้จากร้านค้าได้นะคะ นี่เราสามารถใช้ช้อนไม้นะคะ เสียบลูกโมจิ แล้วก็ถือกินแบบเป็นไอติมอมยิ้มอย่างนี้ได้เลยนะ
อุ้ยน่าจะกินง่ายขึ้นมากเลยนะเนี่ย
ใช่ทุกคนสามารถกัดกินได้เลยเนาะ
ไหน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  เปล่าทำไมอะ
เป่า <laughs> อืม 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 คิดถึงอ่ะ แป้งโมจินุ่มมาก นุ่มยืดเหมือนเดิมเลยเว้ย วานิลาหอมมาก คือเนื้อไอติมอาจจะแบบเนียนๆ หอมๆ อร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน
ว้าว
อืม ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปหาซื้อของกินกันต่อนะคะว่า ยี่สิบ บาทเราจะได้กินอะไรเพิ่มอีกเนาะ นี่ได้กินอันนี้แล้วทุกคนเขาดีใจมาก
<laughs>
ไปเลย
มาแล้วครับ
นี่ทุกคน เราได้มานะคะ เป็นขนมครกกล่องละ ยี่สิบ บาท นี่
โอ้ หาแม่ค้าด้วย <laughs>
เมื่อกี้น่าจะลงไปถ่าย
ยังไงอะ
ขนมจีบนะคะแบบขายเป็นเข่งเลยพี่ตัง เข่งละ ยี่สิบ บาทด้วย แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นซาลาเปา สิบ บาทค่ะทุกคน หลังจากที่เราซื้อหมูทอดเสร็จใช่ไหม เราก็มาอีกตลาดหนึ่งซื้อน้ำอันนี้มาค่ะทุกคน แบบน้ำชงเนาะ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่จริงๆแล้วตลาดเมื่อกี้มันจะต้องมีไอ้นี้ด้วย ไส้อั่ว เป็นไส้อั่วอันเล็กๆทุกคนแบบไม้ละสิบบาทอันนั้นอะคือมันอร่อยมาก
อ๋อ
แต่ว่ามันหมดค่ะทุกคน ไม่เป็นไร เราได้เป็นขนมจีบซาลาเปามานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามหาตะลุยซื้อกันก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมากินกันนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยได้อะไรไปกินอีก
นี่ทุกคน อันนี้คือ
โอ้
ไส้อั่ว
ไส้อั่วโอ้ยได้กินแล้วเนี่ยไส้อั่วเนี่ย
<laughs> มีผักขายด้วยนะทุกคน
จะซื้อผักเหรอ
ซื้อไปทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่
ยี่สิบบาท
เอาไปแกงเหรอ
กินสดกินสดเอาไปผัดผักบุ้ง
เขาไม่ใช่เต่านะ
<laughs>
หมูห่อสาหร่ายน่ากินมากทุกคน
อ้าวเมื่อกี้ก็ซื้อขนมจีบอ๋ออันนี้หมูห่อสลายคนละอย่างกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ หัวหมอเราหัวหมอ
พี่ตัง
อะไร
พี่ตังไปพูดทำไมว่าแบบเมื่อกี้ก็ซื้อขนมจีบ คือเราซื้อคนละร้านไงเข้าใจปะเขาก็จะแบบ เอ้ยไอหนูนี่ซื้อขนมจีบร้านไหนทำไมไม่มาซื้อร้านป้า <laughs> อันนี้เราก็ได้มานะคะทุกคนเขาเรียกว่าแปดเซียนค่ะทุกคนเขาบอกว่ามีไข่เค็มไส้กรอกปูอัดรวมกันอะไรอย่างงี้
อ๋อแปดอย่างว่างั้น
น่าจะใช่เนาะมีขนมหวานด้วยอ่ะ
ลองลองซื้อขนมหวานขนมหวาน
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ
ถามถามถามป้าเขากันถามป้าเขากัน
คุณป้าแนะนำหน่อยค่ะว่าอันไหนกี่บาทบ้างคะ
อืม
อันนี้สิบบาทลูก อันขนมกล่องละยี่สิบบาทค่ะ
โอ
ข้าวต้ม้มัดสิบบาทขนมถ้วยยี่สิบบาทสาคูยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทหมดเลย
นี่มี
เอาข้าวต้มมัดสองอันค่ะขนมถ้วยนี้อันหนึ่งด้วยค่ะ
จ้า
กินมันทุกอย่างเลย
แล้วอะไรเพิ่มอีกไหมคะลูก
คุณป้าใจดี
สาคูไส้หมูหน่อยไหม
ถ่ายคลิปไปทำอะไรเอ่ย
เอาไปลง YouTube
เอาไปลง YouTube ครับผม
ลงให้ยายด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
เจ้าอร่อยนะหมู่บ้านอยู่เจริญสามนะลูกนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่สับปะรดถุงละยี่สิบบาทน้องซัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สับปะรดสับปะรด
เอาไงดีทุกคน
เอาไงดี
เราจะมากินกันเลยไหม
กินกันเลยเดี๋ยวเราไปหาที่กินกัน
ไป นี่ค่ะทุกคน ของกินคือเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาจอดรถในปั๊มนะคะ เขาซื้อไปแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะทุกคน เราจะกินยังไงกันให้มันไหววะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน เป็นขนมครกนะคะ มีทั้งเป็นไส้ต้นหอมกับข้าวโพดนะคะทุกคน
โอ
นี้่น้องน่ารักมากเลย อืม
อ
อร่อยืมาก
ม
ไม่หวานเกินไปด้วยเนาะ อืม นี่ อันนี้เป็นหมูทอดแดดเดียวจากร้านข้างๆขนมครกเลยนะทุกคน นี่
โอ้โห
โอ้ทุกคนเห็นมันไหม โอ้
เขาว่ามันคืออาหารเช้าที่จะยั่วคนดูตอนกลางคืนเว้ย <laughs> เฮ้ยเป็นไง
อืม อุ้ย อุ้ย อร่อยมากพี่ต้องกินสิบบาท
โอ้
โคตรอร่อยเลย ดูชิ้นนี้ดิ ชิ้นนี้แบบมีมันนิดๆด้วยเห็นปะ เฮ้ยเออ
หมูไม่หลุดมือหลุด
อืม ไม้ละสิบบาทคืออร่อยมาก นี่ค่ะทุกคน อย่างต่อมาของเรานะคะ อันนี้คือไส้อั่วค่ะทุกคน ไม้ละสิบบาทนะ เราซื้อมาสองไม้นะคะ อุ้ยข้าวเหนียวอยู่ไหน เจ้าเนี้ย อร่อยกว่าเจ้าที่แบบหมดอีก คือไส้อั่วแบบหอมมาก หอมสมุนไพรมากทุกคน
โอ
อืม
้
อันนี้เป็นซาลาเปาร้านต่อมาเลยนะคะ นี่เทจิกโช
เจ๊โก
จิกโช ทีนี้เราก็ใส่กระเทียมเนาะ
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวจิ้มขึ้นมาให้ดู นี่ คือเราชอบกินมาก ชอบกินทุกอย่างเลย <laughs>
ชอบกินทุกอย่างเลยอร่อยวะอร่อยวะ
ขำอะไร
อร่อยวะอร่อยวะ
อืม คือตอนนี้คือเริ่มอิ่มแล้วนะทุกคน ของกินเยอะมากยังไม่ถึงครึ่งเลยเขาซื้อมา แล้วแบบว่าเขาซื้อขนมร้านป้าคนนั้นมา
เยอะเลยนะ
<laughs> แปดสิบบาทอ่ะ อืม อืม อืมไส้เยอะมากด้วยนะ นี่คือชิ้นละสิบบาทเองนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น segment เดียวกันเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมละ
หมูห่อสาหร่าย
เป็นไม้
เอ้ยสาหร่ายห่อหมู
หมูห่อสาหร่ายไหมคะ
ไม่ถ้าถ้าหมูห่อสาหร่ายหมูต้องอยู่ข้างนอกไงแต่นี่สาหร่ายอยู่ข้างนอกเป็นสาหร่ายห่อหมู
แล้วในป้ายมันเขียนว่าอะไรอ่ะ หมูห่อสาหร่ายแน่นอนเขาว่า อุ้ยอร่อยแบบเนื้อแน่นๆเลยค่ะทุกคน
อืม
นี่ค่ะทุกคน อันต่อมาคือแปดเซียนนะคะ ที่ดูๆแล้วมันมีอะไรบ้างทุกคน เป็นโบโลน่า ไส้กรอก ปูอัด ไข่เค็ม กุนเชียง แล้วก็เห็ด ครบไหมอือหือ อืม
โอ้เอาไส้กรอกไปเลยแล้วคนกินต่อทำไงเนี่ย
ยังเหลือไว้ให้อยู่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น segment ของขนมหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดเนาะ แล้วก็อันนี้คือข้าวเหนียวปิ้ง นี่เป็นข้าวเหนียวปิ้งรสกล้วยใช่ไหมป้าเขาบอกว่าเป็นอันนี้เป็นรสกล้วยเนาะ เป็นข้าวต้มมัดที่มีกล้วยแล้วก็ไปปิ้งงี้เปล่า เขาก็ไม่มั่นใจนะทุกคน
ต้องลองซิมต้องลองซิม
หอมกลิ่นปิ้งมากอะนึกถึงบะจ่างเลยทุกคน
แต่บ้าจ่างมันนึ่งนะน้องซัน
ใบจากอะที่เป็นใบจากอะแถวๆหลวงพ่อโสธรนะทุกคน
ขนมจากไง
เออขนมจากใช่ไหม <laughs> มั่วเลยเขาอะอืม
ไหนรสชาติเป็นไง
คล้ายๆข้าวต้มมัดปิ้ง แต่อร่อยนะ
ถ้ากินตอนร้อนๆน่าจะแบบ
อืมใช่ไหมพี่ตังเราซื้อมาเยอะเกินไปมาก
เด็ดเลย เหรอเอางั้นงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นที่บ้านก็ได้แต่เอามาบอกน้องๆหน่อยว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
ทุกคนฉันซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นขนมถ้วยนะคะ ขนมถ้วยแบบขนมถ้วยใบเตยเนาะ แล้วก็ยังมีอันนี้อีก เป็นสาคูไส้หมูนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรากลับไปแช่ที่บ้านเนาะ
ใช่ใช่
เอาไว้กินตอนเที่ยงได้นะคะทุกคน
นี่เอาไป
อันนี้เป็นสับปะรดภูแลเนาะ อู้ทำไมมันสว่างจังเลย วางนี้ได้ไหม แล้วก็ซูมเอา
โอ้โห
ตึ้ง
ไกลไป เอาไปอีกข้างไหน
นี่ น้ำมัน สับปะรดภูแลหวานไหมทุกคน ทุกคนว่าหวานไหม เขาว่าเปรี้ยวแน่เลยอ่ะ อืม
หวาน
เปรี้ยว <coughs> เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
หวานหรือเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆไง
เอาแล้วมันหวานหรือเปรี้ยวอะ
ก็ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว ลองกินดูดิ มันก็แบบว่าคำแรกก็จะเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็หวานๆนะทุกคน
หวานนะ
งั้นเขาเจอชิ้นที่เปรี้ยวแน่เลย ลองกินใหม่ อืม อันนี้หวานละ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันนะคะ เราจะเอาทุกอย่างที่เราซื้อมานะคะ ไปแช่เก็บไว้แล้วกันเนาะ นี่เขาขอกินสับปะรดโชยหนึ่งชิ้น
กินเยอะอย่ามันก็บาดหรอก
<laughs> บาดใจเหรอ
เอาต้องบาดปากสิ
<laughs> เขาตัดมุกเหรอ งั้นเอาใหม่ คัดสอง เทคหนึ่ง
อย่ากินเยอะดิเดี๋ยวมันก็บาดหรอก
บาดปากเหรอ
ไม่
บาดใจไง
ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็คนดูรู้หมดแล้วอ่ะ
อืมขอโทษ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เราทุกอย่างเก็บเข้าตู้เย็นหมดแล้วนะคะ ทั้งสับปะรดสับปะรดคือทุกอย่างแช่เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เราแวะเซเว่นซื้อไอศครีมเนสเล่โมจิวานิลากลับมาเก็บไปด้วย
โอ้โห
นี่ นี่ เป็นอาณาจักรไอศติมของเขาเลยไอศติม
ไอติมวะซัน
นี่นะคะทุกคนถือว่าเป็น rare item ในตำนานเลยนะคะ ทุกคนต้องรีบไปซื้อมากินกันนะ
ใช่ใช่
ระวังหมดก่อนด้วยนะคะ จะบอกว่าหากินได้ไม่บ่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาออกมาแค่ซีซั่นนี้ซีซั่นเดียวนะคะ
โอ
นี่แล้วก็อย่าลืมขอช้อนไม้มาด้วยนะคะทุกคน
้
นี่ แค่เราเสียบแบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นไอศครีมที่กินได้เหมือนอมยิ้มเลย นี่นะคะทุกคนรีบไปซื้อมาตุนไว้ในตู้เย็นแบบนี้เลยนะคะ <laughs> หรือว่าใครนะคะจะสั่งผ่านแอป เซเว่น Delivery ก็ได้เหมือนกันเนาะ ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน คุ้มค่าคุ้มราคามากขนาดจัมโบ้ด้วยเห็นเปล่า
ใช่แถมลูกใหญ่เอ๊
ใช่ นี่ไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปกินแหลกในวันนี้นะคะ กินแหลกอาหารตอนเช้าใช่ไหม
ใช่
นี่ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน ของกินเยอะมาก เขาไม่คิดว่า ยี่สิบ บาทคือสามารถซื้อได้ขนาดนั้นเลยนะ
อืม
ไปค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ถ้าใครมีตลาดเช้าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะ
ใช
ว่าอยากให้เราไปที่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
่
นี่รีบไปซื้อมาตุนนี่
จัมโบ้จัมโบ้
<laughs> บ๊ายบาย